เนรมิตเค้กสวยได้ด้วยตัวเอง ทั้งอร่อย แถมสนุกกับชุดเค้ก DIY ที่แม่จะมาแจกสูตรเคาะต้นทุนคราวนี้ สามารถขายเป็นเซตในแพ็กเกจน่ารักน่ารัก มีเค้ก 1 ก้อน มาพร้อมชุดบีบบัตเตอร์ครีม 5 สี เหมาะซื้อเป็นเค้กวันเกิด หรือเป็นของขวัญของฝาก ต้นทุนไม่แรงอย่างที่คิด เซตละ 62 บาทเท่านั้น ได้กำไรเกินครึ่ง จะมีวิธีทำอย่างไรมาดูกันค่ะ แม่เริ่มจากทำส่วนผสมเค้ก อุ่นนมสด และเนยสดเตรียมไว้ ใส่น้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา และไข่ไก่ ใช้ตะกร้อคนให้น้ำตาลทรายละลาย ยกขึ้นตั้งบนหม้อน้ำเดือด คนต่อจนส่วนผสมอุ่นเล็กน้อย ยกลง เทส่วนผสมลงในเครื่อง ใช้หัวตีตะกร้อ ตีให้ขึ้นฟู เนื้อเนียนละเอียด ค่อยๆใส่แป้งเค้กลงไป ใช้ความเร็วต่ำ จนส่วนผสมเข้ากัน แบ่งส่วนผสมลงในถ้วยนมเนย คนให้เข้ากัน ค่อยๆเทกลับลงไปในเครื่องตี ใช้ความเร็วต่ำ ผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เทลงพิมพ์อบขนมที่รองด้วยกระดาษไข เคาะเล็กน้อย ใช้ไม้ปลายแหลม ไล่ฟองอากาศ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 165 องศาเซลเซียส 20-25 นาที หรือจนเค้กสุก ระหว่างนั้น ตีเนยสดชนิดเค็ม เนยขาวให้ขึ้นฟู ใส่นมข้นหวาน ตีต่อให้มีลักษณะเป็นครีม เนื้อเนียน เตรียมไว้ ต่อด้วยทำส่วนผสมบัตเตอร์ครีมสำหรับแต่งหน้า แบ่งบัตเตอร์ครีมใส่ภาชนะ 125 กรัม ใส่สีผสมอาหาร คนให้เข้ากัน ตักส่วนผสมครีมใส่ถุงบีบ ถุงละ 25 กรัม ตัดเค้กขนาด 4x4 นิ้ว ลงในกล่องเค้ก ตามด้วยบัตเตอร์ครีม 120 กรัม ปาดให้เรียบ จากนั้นจัดเค้กลงถุง พร้อมถุงบีบบัตเตอร์ครีมสำหรับตกแต่งเค้ก ม้วนปิดปากถุง คาดด้วยริบบิ้น มัดเป็นโบให้สวยงาม มาเคาะต้นทุนกันค่ะ เค้ก DIY สูตรนี้แม่ทำได้ทั้งหมด 9 กล่อง ต้นทุนเซตละ 62 บาท ใครจะขายสามารถตั้งราคาที่เซตละ 139 ถึง 159 บาทก็ได้ ปรับราคาตามค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้ได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม แล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ